สบายดี มื้อนี้เอาแต่น้องบิวเด้อ เอาแต่น้องบิวเข้า เอ้ย เอาแมง ฟังแมงนี่ อ่ะ ฮะ ฮะ อ้าว แมงหยังอันนี้ เอาฟังเพลง ตึงตึง น้องบิวได้ยังลูกหล่ะ ใส่ นี่นะ ฟังนี่ ฟัง ใส่หู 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 ไม่ใส่หู ไม่ฟัง แก้มขาวใส่ก็น้องบิวนี่ เอ้ย ใส่ เอาไป ไปลูก ไป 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 เอ้ย ดิ้นกับน้องบิว ฟัง ฟัง ใส่หู ใส่หู เฮ็ดหยังนะ เบิ่งน้องบิวสิกินวุ้นเส้นบัดนี้ แกะแล้ว ถ้าแกะได้ แกะแล้ว แกะบ่ อีหล่าอยากบ่ลูกบ่ ขอแม่ก่อน โน่ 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 ตีแม่บ่ใช่อยากไปสิตีแม่ แม่บ่แกะให้เด้บาดนี้ บ่ น้องบิวบ่เป็นตาแพง น้องบิวบ่แพง เนื้อ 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 แม่ แม่ก็เนื้อ เนื้อ เนื้อ เฮ็ดวิธีภาษาไปเฮ็ดนิสัยเสีย ขอแม่จับเจือแหละ แม่เอ้ย เออ เบิ่งหน้าเพิ่น เมียน้อง เมียน้องเบิ่งนะ จ๊ะ หยอกน้องเลยจ้ะ ไผสิให้ ใช่ เอ้ย ใส่เกิบไป พังก็พังก็พังแม่ อ่ะ ครอบครัวน้องบิวดิ อ่ะ หยอกน้องดู เย้ อุ้ย ย่านดิ ย่านไอ้บิวดิ อู้ กินเลย อ่ะ ถือเอา นี่น้องฟังนะ ฟังแมงนะ อ่ะ ฟังแมง ฟังแมง ใช่ละ น้องบิวเพิ่นเบิ่งน้อง เบิ่งน้องพิง ทูจ้าเลยไหม ทูจ้าก็แม่สิแกะให้ เนาะ
คนออกไปคนไม่ได้คนเครื่องเลยสิ
เพิ่นอยากกินวุ้นเส้นพี่ เพิ่นทูจ้าเลย ขอบใจเลย ฮะ เฮ้ย บ่ขอบใจเลย น้องบิวนี่ เอ้ย หยำเพิ่นท่าเพิ่นหยำ ชมได้ เฮ็ดชมเลย เอ้ย เฮ็ดชมเลย ให้หน้ายืดเลย เอ้ย ลูกหลานแม่ บิว บิวตกแล้วล่ะ
หิวมา แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
แซ่บให้ได้แซ่บยกมือเลย เยี่ยมเลย
นุ่มนุ่ม
นี่เอ้ย เอ้ย ใช่ โรงเรียนเลย โดยสิเถอะ ที่บ่ไปนะ ขอเงินในสปานด้วย 5,000 นะ ขอสปานด้วย 10,000 ไป ตำรวจมาใส่นะบิว แต่บ่มีเงินนะบิวเนาะ บ่มี เอามาให้ดอก สบายบ่ละเงินมาสบายนะ บ่ได้พกพามาแนวนี้
ได้เงินสบายแล้วนั่นน่ะ
แม่นบ่ บ่แม่น
ใช้เงินเกินกำหนดตำรวจจับผัว
<laughs> เว้าแต่ย่านแท้สปานเลยสบิว
มีเท่านี้เงินหน่อยนะ น้องสบายมีสปาน
ได้จิกหนึ่ง ได้ผมจิกหนึ่ง
นะ
เออ
เอาทับไปจ้ะ บนมือ มือแต่ยังไง ขนาดจอแล้วนะ พี่มันอยู่หลัง
บิวเอ้ย บิว
เอาลงมานี่แล้ว
ห้องแม่ดู แม่
สปาน
ให้สปานเลย สปาน
ปาน
เอ้ย เฮ็ดชม เฮ็ดชม เห็นเพิ่นเฮ็ดหย่ำชม เอ้ย ชมได้ เฮ็ดหย่ำเด้อ เฮ็ดชมเด้อ ชมสปานมึงดูละ เฮ็ดชมเด้อ ให้พ่อเด้ พ่อ เออ อากี้ให้อานุ่ม อานุ่มให้น้องกินลูกละ
บ่เอาดอก อ่ะ อากี้อานุ่มให้น้องกินสิเด้อ
น้องไห้ลูกเด้อ นั่งลง นั่งลง ฮอดอยู่ ตกแล้วล่ะ ตกแล้ว
ฮอดไปใส่
ตก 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 ตก
กี้ สิบหาย เห็นบ่
เฮ็ดชมด้วย ชมด้วย เอ้ย ตา กินเก่งแท้ คนนี้น้อยนี่นะ แขวเหี่ยนเนี่ยเนาะ น้อง น้องกินบ่ได้ด้วย น้องมีแขว กินแต่แซ่บแต่นัวแท้บิว ปานเป็นบ้าใช่นะ มาแล้ว
อาซื้อนอนบ่นะ นอนบ่
อุกใจเรา
ไป
เจ้านะ
มากินหอมกินเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเรา
บิว เอาอีกบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ แซ่บ ยกโป้อีก แซ่บๆ นะ
ชะ ชะ วู้ ชะ ชะ
เอาเต้นเนอะ แบ่งครึ่ง
แต่โตน้องไม่งามคือ
<laughs> วิว่าหยังเด้ สะปานเป็นบ้าบ่วะ
ของอ้ายนั่นนะ ของอ้ายนั่นนะ
เอานะ
ซีเรียสเลย
หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก่อนเลย หนึ่งก่อน
อ้าว ตัวนั้นหนึ่งกับสองเลย
<laughs>
หนึ่งสอง สองเลย
อ่ะ สอง สาม สี่ สี่ <laughs> สี่ เออ ห้า หก เจ็ด
เต็มปาก
เบิ่งหาขนมน้ำปลานะ เบิ่งหา หยำเบิดก่อน แปดมานี่ แปด แปด นับลูกละ นับดู เฮ็ดน้องลูกละ อย่า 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 อากี้หายนะ อย่าเด้อ เก่ง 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 หนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกัน แปด เก้า 10 11 11 ไปโทรมานะ เอาโทรศัพท์มาให้แม่ลูกหล่ะไป เอาโทรศัพท์มาให้แม่เด้อ เด้อ
บ้าน
เอาโทรศัพท์มาให้แม่เด้อ เอาโทรศัพท์มาให้แม่เด้อ เด้อ เอามาลูกหล่ะมา เอามา เอามา ใส่ไปเอาโทรศัพท์ก่อนสิได้บ่
อยู่สวรรค์นะ โอ้ย เมื่อยเด้
เอามาลูกหล่ะ มา มา ได้บ่ ไผโทรมาน่ะ เอ้ย เพื่อเพิ่นสิจับโทรศัพท์มาไล่กับเพิ่น แม่นบ่ โทรแม่ โทรศัพท์แม่บ่กินหลังนะ ได้ย้อน ได้ย้อน ขอบใจ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เบิ่งแม่ เบิ่งก่อน ไผโทรมาน่ะ
ให้เราลงมาเลย
บิวนะ โทรมาช่วยวันเกิดมันนะ
เกิดใคร
เกิดบิว
บิวให้นะ
บิวเลย
วันหวยนะ
นี่ นี่ นี่นะ ไผโทรมานี่ ไผโทรมานี่ ดึงลงไปเลย พัดลมปั่นมือเด้อ
มา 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 แม่อุ้มมา มา
ใช่แมงอีได้ลูกละ โอ้ย เสียงหนูน้อยนี่กันเนาะ อยู่ใช่แมงอีดีดนะ อยู่ใช่ อยู่ใช่ ไผเอาไป ไผเอาไป ตอนนี้กะน้องบิวคุยกับแม่ทองเพิ่นอยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จ้าเอลูก
อาจจะเอแม่ทองลูกละ
บ่ได้เห็นหน้าแต่เฮิงเลย
เบิ่งน้องอยู่ในตา เบิ่งน้องอยู่ในตา
นี่ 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 นี่จ้าอีพี่เดี๋ยวจ้าแม่ทองนี่ โดย ไผงามอ่ะ ไผงามอ่ะ ไผงามน่ะ บอกแม่ทองดู
ไผงามกว่าหมู่นี่ ในนี่นะ
นี่
โอ้ ลูกสาวข่อยงาม
เออ งาม งาม
งามบ่ดี
ໂດຍ ຮ້ອງໄວ້ ຮ້ອງແມ່ທອງໄປ ຮ້ອງແມ່ທອງກັບປ້າຈ້ອຍມາຫຼິ້ນໄປ.
ໄດ້ສາມຈິກແລ້ວອັນນີ້.
ສີ່ຈິກ ຈິກນັ້ນດຶງອອກແລ້ວນະ.
ຈິກນັ້ນ ໜັງຢາງຂາດ ເຂົາເລີຍດຶງອອກ.
ດຶງອອກ. ເຫັນມາຫຼາຍ ເຫັນມາ.
ແຕ່ວ່າດີແຕ່ລາວບໍ່ໂທໄດ໋ ລາວບໍ່ຄ່ອຍໂທເລີຍ.
ໄປໃສແລ້ວວະ?
ຜູ້
ລູກສາວເພິ່ນນະ.
ມາພີ້ຫຼ້າ ມາພີ້ ຄຸຍກັບແມ່ທອງກ່ອນ ມາໄວ. ອ້າວ ທັບນັ້ນຫາ ທັບ.
ແພງແນ່ ແພງແນ່.
ໃຊ່ລະ ໃຜຄົນງາມນະ ໃຜງາມທີ່ສຸດ?
ໃຜງາມ ໃຜງາມ ໃຜງາມເດີ.
ฉันไม่เลือกค่ะ ฉัน
ເຫັນບໍ່ອາທິດນະ?
ງາມກວ່າໝູ່ບໍ່ນີ້?
ອົມນ້ຳໄດ້ ອົມນ້ຳເບິດພື້ນໄປແລ້ວບາດ ເບິດແຂ້ວໄປແລ້ວບາດນີ້. ທາແກ້ມໜຶ່ງ.
ວິວ ວິວ.
ທາງນີ້ແມ່ທອງຫ້ອງນະ. ນີ້ນະ ອາທິດມາເລີຍນະ ຫ້ອງອາທິດນະ ນີ້ ນີ້ ນີ້. ບໍ່ໄດ້ສົນຫຍັງເລີຍ ສາວທອງເອີຍ ຫ້ອງແມ່ທອງແລ້ວນີ້. ຫາ ຕ່ອຍປາກດິນເສີຍຫາ <laughs> ຕ່ອຍຊອບເຕີຍວ່ານະ ຮະ?
ງາມແທ້ນີ້ລູກໃຜນີ້?
ໄປເລີຍພຸ້ນ ພຸ້ນ ໄດ້ມວຍ ມວຍໄປເລີຍພຸ້ນ.
ດີວ່ະ.
ເອີ ກະແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ກະແຕ່ມື້ນັ້ນພຸ້ນ ກະແຕ່ມື້ເຮົາໄປວັດພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຈັກມື້ແລ້ວ ຫຼາຍມື້ເຕີບແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ແດງເຈົ້າເດ້ລູກ ຊຸດແດງເຈົ້າເດ້.
ຊຸດແດງນັ້ນຊັກຢູ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊຸດແດງນະ. ຊິເພິ່ນຈັກເພິ່ນຊິໄທອັນໃສ່ໄປທ່ຽວອອກເດດໃຊ່ແລ້ວວ່າຢູ່ ອອກເດດກັບແມ່ທອງວ່າລູກວ່າ ໄປເບິ່ງນ້ອງໃຫ້
ໄປຈັກເທື່ອ.
ໄປໃນຊຸດງາມເລີຍ ໄປເດີ ໄປທ່ຽວກັບແມ່ທອງເດີ. ໄປບໍ່?
ໄປບໍ່?
ຊ້ອນຫຼັງແມ່ທອງໄປເດີ ພາແມ່ທອງໄປຫາຜູ້ບ່າວເດີ. <laughs> ສິ່ງລະ ເຫັນຜູ້ບ່າວໝ່ອງໃດຄວັກມືເອົາໂລດເດີບິວເດີ.
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາ
ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາຫັ້ນນະ. ປານ
ຮະ?
ປັງ ປັງ ປັງ.
ນ້ອງສະປານ ແມ່ ເຮີ້ຍ ແພງເດ້ ແພງເດ້.
ຊ່າງເດ້ ຊ່າງຄົນເດ້.
ຫ້ອງປ້າຈ້ອຍເດີ ປ້າຈ້ອຍແມ່ທອງເດີ ແມ່ທອງ.
ຫ້ອງປ້າຈ້ອຍເດ້.
ຫ້ອງແມ່ທອງເດີ.
ຮ້ອງດູຊິໄປນີ້ ຖ້າບໍ່ຮ້ອງບໍ່ໄປໄດ້ນີ້.
ຄວັກມືກ່ອນ ຄວັກມືເອົາແມ່ທອງກ່ອນ ຄວັກມືເອົາ. ສົມນ້ຳລາຍ <laughs> ຄວັກມືລູກຫຼ້າ ຄວັກມືແມ່ທອງແດ່. ແລ້ວໄດ້ກິນນ້ຳເຢັນເດ້.
ເອີຍ ກິນນ້ຳແດ່ ນ້ຳລະຢາກເດ້.
ບິດດຶງເສັງໄປເລີຍພຸ້ນ.
ເກືອບຄໍເຄັດ.
ເອີຍ
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາຊິໂນບໍ່?
ບຸນມາໃສແລ້ວບໍ່ບຸນນະ?
ຈັກກິນນີ້ຄືວ່າໃກ້ໆແລ້ວ ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວວະ. ເຮີ້ຍ ຂຶ້ນມາຈ້ະ ຂຶ້ນມາ. ໂອເຄ ໂອເຄ ບາຍບາຍແມ່ທອງກ່ອນ ບາຍບາຍ ບາຍ ຈຸບຈຸບ ຈຸບນຳເລີຍ ສົ່ງຈຸບ ອວຍມາ ອວຍມາ.
ເອີ ຕາມໃຈ.
ໂອເຄ.
ປະມານຈັກໂມງ?
ໄດ້ປະ? ໂອເຄ ເຮີ້ຍ ເລີຍ ບາຍບາຍກ່ອນ ບາຍບາຍກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າ ບາຍບາຍ ໄປເດີກັນເດີ ບາຍບາຍ ຈຸບຈຸບ.